สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาปล่อยวาวเด้อครับ นี่ครับ วาวสองห้องลำใหม่ครับ เราก็เฮ็ดเสร็จเบิ่งหั้นเลยครับ นี่ครับ สีชมพูสีฟ้าเด้อครับ ลูกน้อยกระดาษมันบ่พอเด้อครับ ก็เลยเอากระสอบปูนติดเด้อครับ นี่ครับ ทรงปีกมนนะครับ ลำนี้ สนูคันเดิมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองปล่อยกันเลยครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนี่ครับ โตวาวเด้อครับ ร้อยห้าสิบเซนนะครับ ลำนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ โอเคครับ ผมก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราไปแล่นเลยครับ หมุนใบสนูไว้นำเลยครับหม้องนี้ นี่ครับ ตั้งไว้แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็จะไปแล่นนะครับ นี่ครับ ตัววาว ไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าครับ ปุ่นตัววาวเราเด้อครับนั่น นี่ครับ เสือกเราอยู่นี่ เราก็จะมาแล่นกันเลยเด้อครับ ครับไปเบิ่งกันเลยครับ ลมดีครับมื้อนี้ ลมแรงครับ เอาเลยครับ ขึ้นแล้วครับ เนี่ยบ่ค่อยเห็นนะครับ แสงแดดแรง นี่ครับ ตัววาวก็ขึ้นไปแล้วเด้อครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถือเสือกวาวนำครับ นี่ครับ เราก็มาผูกวาวไว้แล้วเด้อครับ นี่ครับ นั่นครับ ตัววาวเราเด้อครับ ลมแรงครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาแค่เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับ สั่นแรงเลยครับ